สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเสือหลงสามเล่าในวันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาครับครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมานะครับครับประเด็นแรกก็เรามาที่ เอ เอ ที่ยักข่ายกันก่อนนะครับเพราะว่ายักข่าย เอ เอ ที่ได้ปะทะกับกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้ขนเครื่องบินขับไล่และเฮลิคอปเตอร์และทางขบวนรถไปทางภาคจักข่าย เอ เอ ที่ได้เกิดการปะทะกันอย่างหนักหน่วงนะครับถ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้กำลังที่เข้าไปโจมตีในพื้นที่ของรัฐข่าย เอ เอ นะครับที่ได้เกิดการปะทะกันทำให้ทหารยาข่ายเอเสียชีวิตไป ยี่สิบแปด นายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และใช้ทางเครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบเก้า ถึงระเบิดใส่ในพื้นที่รัฐยาข่าย เอ เอ นะครับเพราะว่าฝ่ายยาข่าย เอ เอ ที่ได้อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับพร้อมทั้งพี่น้องประชาชนที่พักอาศัยในหมู่บ้านและในพื้นที่ของรัฐยาข่ายที่มีกำลังพลจำนวนหมื่นกว่าคนนะครับก็ได้อพยพออกจากพื้นที่เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องใช้เครื่องบินรบ เอฟ ยี่สิบเก้า เข้ามาถึงระเบิดใส่อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายรัฐค่าย เอ เอ นะครับก็ได้เสริมกำลังเข้ามาเพิ่มแนวชายแดนในพื้นที่ของรัฐค่ายที่มีทางเข้าในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้มีการประทะกันกับกองทัพมินอ่องที่เสริมทัพมาทางภาคพื้นดินและมีทางยานพาหนะของลูกน้องมินอ่องเป็นจำนวนมากและได้เกิดการประทะกันขึ้นนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังยาข่าย เอ เอ ได้มีการสูญเสียและล้มตายอีกเป็นจำนวนมากครับกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ของยาข่าย เอ เอ นั้นก็ได้มีการท่าอย่างหนักนะครับฝ่าย เอ เอ นั้นแต่ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้โจมตีอย่างหนักหน่วงโจมตีทางอากาศและทางเฮลิคอปเตอร์และทางภาคพื้นดินนะครับที่เข้ามาในพื้นที่ของยาคา เอ เอ นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องมีกองกำลังเหนือกว่าและอาวุธเหนือกว่าพร้อมทั้งรบทางอากาศด้วยนะครับแล้วฝ่ายกองกำลังยาคา เอ เอ ก็ได้มีการสูญเสียนะครับในพื้นที่ดังกล่าวที่ได้มาเผชิญหน้ากับกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้เถิมมาทางภาคพื้นดินกำลังทหาร ห้าร้อยแปดสิบ นายนะครับก็ได้ถูกกระหน่ำเยิงกันกับกองกำลังยาคา เอ เอ อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ยิงปืนโคกเข้ามาในพื้นที่ยาคาย เอ เอ อย่างต่อเนื่องนะครับแต่พยาไข่เอนะครับถ้าจะไนเปอร์ทางไกลนะครับยิงลูกน้องเหม็นอ่องร่วมตายสามสิบกว่านายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่ยาข่ายที่มีทั้ง ยี่สิบห้า กิโลนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังยาข่ายที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ต่างๆก็ได้ถูกกองทัพลูกน้องเหม็นอ่องใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบเก้า มาถึงระเบิดชัยทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รัฐยาข่ายได้ถูกไฟเผาบอดไปไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า หลังนะครับเพราะในพื้นที่ยาข่ายที่ได้มีการปะทะและเกิดการปะทะกันนั้นก็ฝ่ายกองทัพเหนียนอ่องก็ตรงใจทำกับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับในเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาฝ่ายกองทัพหมินอ่องที่ได้ใช้ทางเฮลิคอปเตอร์อย่างต่อเนื่องนั้นมีการทิ้งก้อนหินลงมาทางอากาศด้วยแถมทางสารเคมีต่างๆที่ทิ้งลงมาตามในพื้นที่ของรัฐยะข่าย เอ เอ ที่มีกองกำลังเป็นจำนวนมากและพร้อมทางนักรบหญิงและนักรบชายที่ได้มาเผชิญหน้ากับกองทัพลูกน้องเหม็นอ่องตามภาคพื้นดินนะครับเพราะว่าทางภาคพื้นดินของกองทัพลูกน้องเหม็นอ่องที่ได้เสริมเข้ามาในพื้นที่และมีการยิงปืนใหญ่ช่วยกองทัพเหม็นอ่องอย่างต่อเนื่องทำให้ฝ่ายกองกำลัง เอ เอ รัฐยะไข่มีการสูญเสียและเริ่มตายและไล่เสียทัพให้กองทัพลูกน้องเหม็นอ่องไปสองแห่งนะครับฝ่ายกองกำลัง เอ เอ ก็ได้ถอนทัพออกจากพื้นที่และไปอยู่ในด้านในของรัฐยะไข่เอพื้นที่ที่สำคัญและในพื้นที่สำคัญและเป็นในพื้นที่ใหญ่ของยะไข่ เอ เอ นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเหนียนอ่องก็ไม่ทราบว่าเป็นในพื้นที่สำคัญและจุดเนียนเขาสูงที่มีการวางปืนใหญ่และมีการเตรียมปืนใหญ่พร้อมอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้เครื่องบินขับได้เข้ามาพื้นที่ติดกับปืนใหญ่ของยะข่าย เอ เอ นะครับก็ได้ถูกยิงเข้าไปที่ลำตัวของเครื่องบินขับได้ เอฟ ยี่สิบเก้า สามนัดนะครับเกือบร่วงเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบเก้า ก็ได้วนกลับไปลงที่ในเนบิตออย่างเร่งด่วนนะครับเพราะว่า เอ เอ ได้จัดการเครื่องบินของกองทัพมินอ่องเกือบจะด้วงทันทีนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องก็เสี่ยงเช่นกันนะครับเวลาหันกลับไปที่เนปิตอก็ได้มีการบินไม่ปกตินะครับเพราะว่าเครื่องบิน เอฟ ยี่สิบเก้า ของกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ เอ เอ นะครับในเวลา สิบนาฬิกาฝ่ายกองกำลัง เอ เอ นะครับที่เตรียมพร้อมตามภาคพื้นดินและในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ได้เห็นขบวนรถของกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้บุกลุกเข้ามาในพื้นที่ยาคา เอ เอ ที่ได้เกิดการปะทะกันเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องได้ยิงปืนคกและปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่ของยาคา เอ เอ และแถมทั้งยิงลงที่ค่ายของยาคา เอ เอ อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชน แถวรอบนอกนะครับก็ได้มีการคุมทำลายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้เลือดไทยทรัพย์สินพี่น้องประชาชนที่ข้างตามหมู่บ้านต่างๆนะครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนที่หนีมาได้ก็มีแต่ผู้แก่และผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับก็ได้ถูกกองทัพเมียนอ่องได้จับกลุ่มและทุบตีเป็นจำนวนมากนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพเมียนอ่องทำกับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีทางสู้นะครับแถมฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ประสานงานกันให้ปิดถนนทุกสายที่ได้ตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาในพื้นที่ของรัฐกาย เอ เอ ที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับเรามาในพื้นที่ภาคใต้ที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมินอ่องเช่นกันนะครับเพราะว่าได้มีกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ และ แอล พี ที เอฟ นะครับที่ได้เกิดการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่มินเยนะครับก็ได้มีการทุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงขบวนของกองทัพมินอ่องที่กำลังขนเสบียงอาหารอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะขึ้นไปภาคเหนือหรือในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงต่างๆนะครับก็ได้ถูกการทุ่มโจมตีและกระหน่ำยิงขบวนของกองทัพมินอ่องได้เสียหายไปสี่คันและได้มีการจัดการทหารน้องมินอ่องเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่าแปดนายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่เกิดเหตุเป็นการปะทะกันกับกองกำลัง พี ที เอฟ และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่รักษาการพื้นที่และบริเวณในพื้นที่ต่างๆมีการลาดตระเวนและมีการวางทุ่นระเบิดต่างๆทางเข้าของในพื้นที่มินเยนะครับที่ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพมินอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ของมินเยนั้นก็ได้มีการวางทุ่นระเบิดต่างๆหรือระเบิดยักษ์ระเบิดที่ทำลายยานพาหนะของกองทัพมินอ่องได้ทั้งคันนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ไม่สามารถเข้ามาได้ในพื้นที่มินเยนะครับก็ได้มีเฮลิคอปเตอร์สองลำได้นะครับมาลาดตระเวนและทิ้งระเบิดลงมาประมาณ สิบถึงสิบห้า ลูกไล่นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องได้เสียขบวนรถของกองทัพมินอ่องไม่ต่ำกว่าแปดคันและพร้อมทั้งทหารได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอีกด้วยนะครับฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ลาดตระเวนตามพื้นที่ในพื้นที่มินเยนะครับก็ได้เสียชีวิตไปสามรายและบาดเจ็บอีกสิบกว่ารายเช่นกันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินมาทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนพื้นที่มินเยนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันในวันนี้นะครับผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกๆท่านครับ